งานนี้ เราพยายามช่วยชีวิตคนมากเท่าที่จะทำได้ บางครั้งอาจช่วยไม่ได้ทุกคน แต่เราไม่เคยยอมแพ้
ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio
นิวยอร์ก วอชิงตันดีซี โซโคเวีย
โอเค พอละ
กัปตัน ผู้คนหวาดกลัว
ผมถึงมาอยู่ที่นี่ เราต้องทำให้เข้ารูปเข้ารอย ต้องทำแบบไหนผมเอาด้วยหมด
ขอโทษนะโทนี่ ถ้าผมเห็นอะไรที่เลวร้าย ผมคงไม่อยู่เฉย บางทีผมก็อยากไปปล่อยไป
บางทีผมก็อยากลอกฟันสวยๆของคุณนะ
ผมรู้ว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ผมก็เชื่อในตัวเองมากที่สุด
รถ ผมมองคุณผิดไป คนทั้งโลกมองคุณผิดไป
สิ้นเดือนเมษายนนี้
พวกเขากำลังมาแล้ว
ฉันไม่มีหน้าที่ระวังหลังให้พวกเขา
เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องจบด้วยการใช้กำลังโทนี่
คุณเพิ่งจะชนะสงคราม อย่าลุกขึ้นมา เตือนแล้ว
ให้สู้ทั้งวันก็ไหว Captain America ศึกฮีโร่ระห่ำโลก
พอที่หมดความอดทนแล้ว อันดารุส
ไงทุกคน
ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์